สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนวาดโลโก้ชื่อนะคะ ด้วยโปรแกรม Procreate ค่ะ ก่อนอื่นเปิด Procreate ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เลือกปากกานะคะ หัวบัตรเป็น monoline นะคะ ที่ Calligraphy แล้วก็ monoline ค่ะ ในเส้นนี้จะเลือกแบบขนาดสูงสุดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็เปิด Drawing Guide ขึ้นมานะคะ ปรับให้ไซส์ของไกด์เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ให้เส้นตารางกว้างขึ้น เพื่อที่จะเป็นเส้นบรรทัดในการเขียนชื่อค่ะ เริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นเขียนชื่อกันก่อนนะคะ ในที่นี้นะคะเราจะใช้ชื่อของคุณน้ำนะคะ คุณโสภา ชื่อเล่นว่าน้ำนะคะ วาดตัว S กันก่อนเลยค่ะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วนะคะ ไม่พอใจเราสามารถกด undo ได้นะคะ ด้วยการสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอหนึ่งครั้งเป็นการ back กลับไปนะคะ หรือจะใช้ลูกศรก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เป็นตัว H นะคะ ตัว O แล้วตัว P นะคะ เราจะใช้หางที่ยาวขึ้น ตัว S เหมือนกันเราจะเขียนแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถดีไซน์ตัวหนังสือได้นะคะ หรือถ้ายังไม่มีแบบก็ลองเขียนตามเราไปก่อน ตัว A นะคะ หางตัว A เราจะเอายาวนิดนึงให้เหมือนตัว S ข้างหน้า แบบนี้ค่ะ ใช้ ยูนิฟอร์มนะคะ ในการขยับให้มาอยู่ตรงกลาง จะเป็นเครื่องมือลูกศรค่ะ เปิด layer ที่สองขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วลดขนาดของ brush ลงนะคะ เราเขียนชื่อเล่นค่ะ คุณน้ำ N U M นะคะ หรือจะเป็นชื่ออื่นของเราก็ได้นะคะ ถ้าทำครั้งแรกนะคะ ให้เขียนตามเราไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ฟอนต์นี่เราสามารถดีไซน์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ จากนั้นก็กรุ๊ปไว้ก่อนนะคะ แล้วปัดกรุ๊ปไปแล้วกด Duplicate ค่ะ ปิดตากรุ๊ปแรกแล้ว Flatten ในกรุ๊ปที่สองค่ะ เราจะทำงานในที่นี้นะคะ จากนั้นก็ปิด Drawing Guide ค่ะ Duplicate Layer ที่หนึ่งอีกครั้ง แล้วทำการ Unlock ไว้ ทำการ Alpha Lock นะคะ เลือกสีน้ำตาล สีน้ำตาลนะคะ แล้วกดที่ Fill Layer นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมด ต่อไป Layer ที่หนึ่งอันที่สองนะคะ ก็ Alpha Lock แล้วเลือกสีน้ำ แล้วก็ขยับนะคะ ให้เงาลงมาอีก step หนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะ โดยการ Full Fill ค่ะ แบบนี้ค่ะ เพิ่มมาเพิ่มมาอีกหนึ่ง layer นะคะ เพื่อเราจะเก็บมุมนะคะ มุมที่ตรงนี้ค่ะ ให้เชื่อมกัน แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เก็บทุกมุมนะคะ ให้มันมี การทำแบบนี้จะทำให้ตัวหนังสือเราหนาขึ้น มี layer มากขึ้นนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะทำให้หนากว่าที่เราทำตอนนี้ก็ได้นะคะ เก็บมุมตัว H ด้านบนค่ะ ขาสองข้าง มาที่ตัว A นะคะ ก็จะมีตัว A ค่ะด้านบนแล้วก็ตัวหางค่ะ แล้วก็ตัวหางแบบนี้ค่ะ ส่วนน้ำนะคะ มันจะเห็นว่าตรงเงาที่เราขยับออกไปอ่ะ มันจะมีช่องว่างอยู่ก็ ก็เติมให้เต็มนะคะ ระบายให้เต็มเลยด้วยสีเงาด้านหลัง แบบนี้ค่ะ ตัว M มันจะมีช่องว่างอยู่ด้านบนนะคะ ก็ระบายสีให้เต็มนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง layer ด้านบนสุดนะคะ แล้วเลือกสีขาว ปรับปัดให้เล็กลงนะคะ เราจะทำเงาสีขาว เป็นลูกเล่นเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ เส้นอาจจะเล็กไปก็กด undo แล้วเพิ่มขนาด แล้วเขียนใหม่ค่ะ แบบนี้ค่ะ จะมีคำถามว่าเราจะขีดเส้นสีขาวยังไงให้มันดูสวยนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราเลยนะคะ เราจะขีดไว้ตรงไหนก็ได้ จะขีดตามแสงเงาหรือจะขีดตามใจชอบเลย อันนี้คือเอาความชอบส่วนตัวไว้ก่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปตัว S ถ้าตัวหนังสือเหมือนกันเราจะต้องเขียนเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตัว S ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี้ หรือไม่ก็จะเป็นตัว N ใหญ่นะคะ ตัว M กับตัว N จะมี ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เราก็สามารถเขียนคล้ายๆกันได้ หรือใครจะไม่เขียนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเพิ่มมาอีกหนึ่ง layer ค่ะ แล้วตกแต่งโดยรอบ โดยการดูดสีนะคะ สีที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ โดยการจิ้มไปที่สีน้ำตาลเข้มหน้าจอจนขึ้นสัญลักษณ์ เสร็จแล้วก็ดูดมันขึ้นมา วาดคล้ายๆหยดน้ำค่ะ แล้วก็ แล้วก็ถมสีลงไป แบบนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่น จะเป็นรูปวงกลมสามเหลี่ยมก็ได้ค่ะ อันนี้เติมด้วย วงกลมนะคะ คือวาดเส้นวงกลม ถ้าอยากให้กลมแบบ ให้วาดวงกลมก่อน แล้วจิ้มกดค้างไว้ แล้วจิ้มนิ้วหน้าจอหนึ่งครั้ง มันก็จะกลมของมันเองค่ะ หรือใครไม่อยากให้กลมก็แบบกลมแบบเรียวๆก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ นี่คือโลโก้ชื่อของเรานะคะ อันนี้จะเป็นชื่อของคุณโสภา คุณน้ำโสภานะคะ อันนี้จะขอยืมชื่อมาเป็นตัวอย่างในการสอนวาดค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดหัวใจ กด Like กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe เพื่อแจ้งเตือนในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ